ครับ สวัสดีครับ พบกับช่างบอลขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นดักมังกรนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว เห็นงานคืนดักไก่ป่าสามชุด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเนาะ ก็หน้านี้ผมก็ได้ลงคลิปไปอีกแล้วนะ ก็ ให้พี่น้องได้เข้ามาติดตามรับชมช่างบอลนะครับ ก็ วันนี้ช่างบอลก็จะมารีวิว งานเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะงานที่ช่างบอลทำคนเดียวไม่ได้มีลูกค้านะครับ ก็ในห้องพื้นที่พักของผมนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็มี นี่ครับถ่ายให้ดูนะครับ ไม่ได้ปกบังอะไรนะครับ ก็ เป็นเชือกหนังถักนะครับ ก็เป็นเชือกหนังถักลำโพงก็มีนะครับ ใช้ลำโพงลำลายพรางอะไรไงก็ทักมานะครับ หรือ memory card ไงก็ ชอบแบบไหนก็ลองทักเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับ ครับผมก็โทรโทรกันเข้ามาสอบถามราคากันได้ครับก็ ไม่ยากครับ ก็ อันนี้ก็จะมาแจ้ง ท่านที่ว่าจะสั่งสามชุดนะครับเนาะ หรือที่เห็นคลิปผมเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะมา อธิบายให้ฟังนะครับว่า สามชุดเราจะเลือกแบบไหนก็ได้เนาะเราก็ จะบ่วงเดียวหมดหรือผีเสื้อหนึ่งชุดบ่วงเดียวสองชุด อย่างละ แบบนี้นะครับที่เหมือนในคลิปนะครับ ก็ หรือจะเอาผีเสื้อ สองชุดบ่วงเดียวหนึ่งก็แล้วแต่นะครับอยู่ในภายในสาม สามชุดนะครับเอาแบบไหนก็ตามลูกค้าสั่งนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับแบบว่าอยากให้ พี่น้องได้นะครับก็กันเองนะครับโทรมาเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ติดต่อผมทางเฟซทางไลน์หรือทางอะไรก็ได้นะครับก็เอาที่สะดวกลูกค้านะครับหรือจะโทรมาให้ผมเขียนที่ที่อยู่เบอร์โทรก็ได้นะครับไม่ยากนะครับ อันนี้ก็มารีวิว ก่อนจะส่งงานให้ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวใส่ลังเก็บครับตอนนี้ก็ ถักลังเก็บใส่นะครับ ตอนนี้ก็ ถักลังเก็บใส่นะครับ ผมก็จะมาให้ดูรายละเอียดงานนะครับอันนี้ก็เป็น ต่อสายหน้าโดย พี อี นะครับ นี่นะครับ พี อี ก็ นี่นะครับ เป็นสายหน้านะครับสายหน้าต่อด้วย พี อี นะครับ เส้น ลาย เอ็น ก็เส้น เอ็น ก็ อยู่ที่เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ เป็นขึ้นหนักทางหรือจะชนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งมาก็เป็นเอ็นเบอร์แปดสิบหมดนะครับ ผีเสื้อหนึ่งชุด ผงเดียวสองนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้านะครับ สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกสามนะครับ นี่ครับ ก็ให้ดูรายละเอียดงาน เล็กน้อยนะครับ
โอ้ข้าวลงเขียวเลยเพื่อนลงแรง เดี๋ยวมาเด้อข้าว
นี่ครับ นี่ก็เป็นเชือกหนังถักนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ดู รายละเอียดงานนะครับ นี่มันคือ ผีเสื้อนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก่อนจะจะส่งงานหรือยังไงก็ นี่นะครับ ผมก็ ทำเสร็จแล้วส่งให้ ทำเสร็จแล้วส่งนะครับ ก็ล่าช้าหน่อยเด้อพี่เด้อก็อดใจรอกันหน่อยนะครับ ช่างบอลก็ เลิกงานมาทำให้นะครับ ก็เหลือคืนนกเขาผีเสื้อ แล้วก็ อีกสี่ชุด แล้วก็อีกสามชุด ก็เหลืออีก สามสี่เจ้าอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าผมทำงาน ทุกวันไหมหรือยังไงเนาะครับเนาะ ก็ทำส่งให้ลูกค้าไหม ก็ส่งทุกวันนะครับ ส่งตลอดนะครับ ก็ส่งเคอรี่นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่ยากนะครับ จะเอาแต่ที่ว่าลูกค้าสะดวกนะครับ ผม โอนมาก็ล่าช้าหน่อยนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็ทำส่งไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าใหม่ที่จะเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะเหลือจะเก็บเงินปลายทาง นี่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือช่างบอลก็ ทำอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณที่ ติดตามช่างบอลด้วยมาตลอด ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ ก็ มารีวิวอยากให้ให้ลูกค้าพ่อค้าหรือยังไงก็ให้ดูนะครับ ว่า งานช่างบอลก็ พอมีนะครับ พอมีได้ทำก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทางลูกค้าที่โทรมาอุดหนุนช่างบอลนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ ที่จบงานกับช่างบอลไปนะครับ ที่สั่งคืนช่างบอลไปแล้ว ก็ขอขอบคุณขอให้มันหมานนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอขอขอบคุณจริงๆครับ ครับผม วันนี้ช่างบอลไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มารีวิวงานให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ขอทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับ จะเก็บใครได้ป่วยนะครับ ก็ ขอให้หากินก็สั่งคืนไปก็ขอให้มันหมานนะครับ ขอให้ได้ กินนะครับ ข้าวชุดหนึ่งก็ห้าร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับ ถ้าเอาสามชุดก็มีราคาลดนะครับ ก็ลองโทรสอบถามช่างบอลได้นะครับ ขอขอขอบคุณครับ
โอ้โห สมเป็นร้านหมูแดงในตำนาน ถามคนแถวนั้นร้องอ๋อ รู้จักดี นี่สืบทอดมารุ่นสองแล้ว ยังคงความอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ
อีกเมนูในตำนานมาคู่กันก๋วยเตี๋ยวหมูแดงน้ำใส